เปิดราคาชุดไทยศิวาลัยที่นางเอกจักรๆวงศ์ๆใส่คู่สามีเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์ ขอแสดงความยินดีกับเดียปริศาธนาวิวัฒน์ดาราสามารถฝีมือที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักมาจากละครจักรๆวงศ์ๆที่ล่าสุดวันที่ 20 พฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมา สาวเดียได้ควงว่าที่สามีหมอบอมธิบดีชุนหเสนีนักธุรกิจกหนุ่มดีกรีแพทย์ถือฤกษ์ดีเข้าเฝ้าสักการะ รับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามซึ่งตรงกับวันเกิดของดาราสาว และเป็นสิริมงคลแก่การเริ่มต้นชีวิตคู่อีกด้วย ทั้งนี้เดียปริศาเธอมาในลุคชุดไทยศิวาลัยสีงาช้างเงิน เป็นผลงานการสร้างสไลขึ้นอย่างวิจิตรบรรจงตามมาตรฐานของแบรนด์วานุสเฟิร์สซึ่งชุดนี้มีมูลค่าสูงถึง 200,000 บาทเลยทีเดียว เอาเป็นว่าจะสวยบาดจิตงามบาดใจขนาดไหนนั้นไปชมภาพเต็มๆของเธอกันเลยค่ะ